ข่าวดีวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนกลุ่มนี้โชคดีมาก ได้รับเงินสองเด้งบัตรคนจน รับคนละ หกร้อย บาท เงินอะไรใครได้บ้างดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัตรคนจนรอบที่สาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกหก ได้รับวงเงินทั้งหมดกี่บาทได้ค่าอะไรบ้างไปฟังรายละเอียดกันค่ะ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกหก ถือเป็นวันสุดท้ายของการยืนยันตัวตนของผู้ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนรอบใหม่ หลังจากที่เปิดให้ยืนยันตัวตนรอบที่สามตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกหก ที่ผ่านมา โดยผู้ที่ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบที่สาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกหก จะสามารถเริ่มใช้สิทธิได้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก โดยการยืนยันตัวตนต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด และต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับธนาคารใดก็ได้ ส่วนผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ ให้รีบยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ สำหรับวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะได้รับในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนรอบที่สามสำเร็จ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกหก จะได้รับวงเงินรูดซื้อสินค้าสองเด้งรวม หกร้อย บาทมีรายละเอียดดังนี้ วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้คนละ สามร้อย บาทต่อเดือน และวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคย้อนหลังอีกหนึ่งเดือน สามร้อย บาท ทำให้วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะได้รับเงินรูดซื้อสินค้าส่วนนี้รวมเป็นจำนวนเงิน หกร้อย บาท ต่อไปวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะได้คนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน ต่อไปวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนด จำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือน ใช้จ่ายได้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวัน ต่อไปวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ต่อไปวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เงินช่วยเหลือผู้พิการ สองร้อย บาท โดยจะต้องเป็นผู้พิการที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมีบัตรประจำตัวผู้พิการ และได้รับสิทธิสวัสดิการรอบใหม่ โดยต้องยืนยันตัวตนกับธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก่อน จึงจะได้รับสิทธิ ซึ่งจะแบ่งจ่ายดังนี้ แปดร้อย บาท โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิม ทุกวันที่ สิบ ของเดือน เงินเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาท โอนเงินทุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ส่วนสิทธิที่จะได้ย้อนหลังจะให้เฉพาะวงเงินเพื่อซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและสังคม ร้านธงฟ้า โดยจะได้รับเงินงวดเดือนพฤษภาคม หกหก จำนวน สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน หากรวมวงเงินงวดเดือนมิถุนายน หกหก เท่ากับว่าจะได้รับวงเงินรวมเป็น หกร้อย บาท สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ